กดตัว G นี่ไง ulti ผมโคตรเท่ดูไปไง สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน map The Strongest Battleground และมาพร้อมกับเสียงตูมตามตูมตามด้านหน้าผมนู่นเลย เขากำลังตีกันอยู่ตรงนั้นอะ map นี้เป็น map ที่จะทำให้เราสวมบทเป็นฮีโร่และจะมีพลังพิเศษเพื่อต่อสู้กันไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเพื่อ stat ทางด้านขวานี้ว่าใครได้เยอะที่สุดเนาะตอนนี้คนที่ได้เยอะที่สุดคือ Hello มี kill ทั้งหมด 38 kill Total kill ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน 206 kill น่าจะโหดน่าดูแล้วด้านซ้ายบนมีเมนูอะไรบ้าง อันนี้กล่อง โอ้ ตีกันไม่พักเลย ตอนนี้ผมจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะเสียงตีแบบเข้าในหูตุ้มตามตุ้มตามอ๋อนี่ตั้งค่า auto run ไม่เห็นจะ อ๋อเนี่ย auto run แล้วนี่คืออะไร อ๋อนี่เซิร์ฟเวอร์ โอ้ มีให้เลือกตัวละครด้วยทุกคน โอ้ย แป๊บนึงสิเปิดคลิปอยู่ วุ่นวายมาก เลือกเป็นนี่ว่ะทุกคน Deadly Ninja น่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหรือเปล่า อ๋อ เราต้อง reset ตัวใหม่ด้วยนะถึงจะใช้อาชีพที่เราเลือกใหม่ได้ มาแล้ว ฉันเป็นนินจา skill แรกทำได้ เราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบินไปไหน เราใช้ skill แรก ทำไมเรา อ๋อ เราต้องเลือก skill แล้วกดใช้ แป๊บนึงทุกคนเสียงดังมาก ขออนุญาตเบาเสียง เอาละทุกคนผมมาแล้ว ข้างหน้าเขาตีกันดังมาก แล้วเรามาแล้ว skill ที่สองคืออะไร หมุนตัวแล้วกระทืบลง skill ที่สามอู้เป็นใบมีดคัตเตอร์คนนี้ยืนเฉยครับ เราเก็บ kill ฟรี ชูริเคนระเบิด จังหวะนี้นัวฟืบฟืบนี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่อ่ะอู้ skill หนึ่งตัวเรานะทุกคน ยอด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราโดนเหมือนกันเราโดนเหมือนกัน skill สอง นี่ไง นี่ไง โอ้ย เราโดน skill ที่สามใบมีดคัตเตอร์วิวหลบมาโอ้ยโอ้ย เสียงอะไรอ่ะทุกคน skill ที่สี่ใช้เลยชูริเคนระเบิดไม่โดน skill ที่หนึ่ง Flash Strike แรงมาก skill ที่สองโอ้ยโอ้ยเขาต่อยเราเขาต่อยเราหลบก่อน แล้วนี่ไงซามูไรคัตเตอร์ ตอนนี้เราเป็นนินจาทุกคน คนนั้นตายยัง โอ้ตายแล้วทุกคนร่างเขาแตกแล้ว ดูสิไม่เป็นตอตะโกเลยเขาโดนชูริเคนระเบิดของเรา โอ้ย เราบล็อกได้ไหมอ่ะ อ๋อ กด F บล็อกทุกคน มีคัตเตอร์ชูริเคนระเบิด เราต้องบล็อกก่อนปึ๊บเฮ้ยเหมือนจะมีแถบ ulti ด้วยทุกคน Can you even see me เป็นหลอดตรงกลาง เฮ้ย อันนี้เราตายหรือเปล่าเนี่ยท่าอะไรอ่ะ ทุกคนทำไมเขาโหดจังอะ อื้อเราตายดำเลย เป็นนี่ว่ะทุกคน Blade Master อาจารย์ซามูไรอาจารย์ดาบ เมื่อกี้เราดำเป็นตอตะโก เอาใหม่เราเป็นอาจารย์ดาบแล้วโอ๊ยยังไม่ทันได้เล่นเลยครับพี่ ค่าหนึ่งเราทำอะไรได้กดค่าหนึ่ง เดี๋ยวคนนี้จะโดนเรา โอ๊ยเราบล็อกไม่ได้เหรอ เราโดน นี่อ่ะท่าสอง ไม่โดนเลยท่าสาม เราใส่เป็นคอมโบโอ้ ทุกคน ตัวนี้เล่นยากมาก ตัวนี้มันเล่นยากเกินอ่ะ skill ก็ไม่โดน skill มันสั้นมากเลย นักล่าฮีโร่ ว้าว ยอด นี่คืออะไร โอ้ยอุ้ยเราจับเขา skill ที่สี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเราจะโดนบล็อกบล็อกบล็อกไว้ก่อน บล็อกโอ้ย เล่นยากมากทุกคน หลบหลบรอ skill เรา cooldown เสร็จเราสู้คนข้างหน้าอยู่โอ้ย นี่ไงโดนเรา ทำไมเลือดเขาไม่ลดเลย โอ้ยโอ้ยบล็อกบล็อกไม่ได้ โดนอีกแล้ว จะมีตัวไหนไปที่เข้ากับเราได้เนี่ย นี่ไงนี่ไงเขาวิ่งมาโดน skill เรา แล้วก็ skill หนึ่งต่อเลย skill สามต่อ โอ้ย ตาย skill สามสู้เขาสินี่อ่ะนี่อ่ะโดนเราเราหนีก่อนรอเลือดเราเด้ง ไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว อยู่นะ ไอ้ล่ะ พลังแห่งลม ขอลอง skill หน่อยเพื่อนเฮ้ย อ้าว อะไรอ่ะ เรียบร้อย อุ้ย อันนี้แบบว่าเหมือนจะเหมาะกับเรานะทุกคน เดี๋ยวนะอันนั้นเขาอะไรอ่ะ ถ้าไม่ตายแต่นินจาที่เราเล่นตัวแรกก็ดูมันจะโหดนะ โอ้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 ทำไมเขาโหดจัง อันนี้ใส่อะไรเนี่ย คือแบบเรา skill เขาไป2-3อันแบบเลือดเขาไม่ลดเลย นี่ไงพลังสายลม เราหลบเข้าลมเราก่อน อุ้ยเขาหลบเก่งมาก ทุกคนคนนี้เล่นเซียนมากอะตัวเขาวุบวับวุบวับหายไปหมดแล้วอะ ช่วยด้วยโอ้ยแมงมุมแมงมุมระเบิดเลยแมงมุมตายคู่ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอันนี้เป็นแบบว่าเหมือนสายใช้ขา นี่ไง นี่ไงคอมโบ นี่ยังสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เขาเป็นแบบว่าปรมาจารย์นักดาบนะ อ้าวโดนเป็นคู่เลยเป็นไงล่ะเจ้านูบ นี่ไงฉันอยู่บนฟ้าฉันไม่เจอเลยสิโอ้ย ผมเริ่มเข้าใจแล้วเราต้องเตะแล้วก็ถอยเตะแล้วก็ถอย เฮดฟิตนี่ไงทุกคนเอ้าเขาหายตัวไปไหนได้อะทำไมเขาหายตัวได้อะ ทำไมเขาหายตัวได้ เหมือนเขาไม่สู้แล้วนะทุกคนคนเนี้ยเขารู้ว่าเราไม่เป็นหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว นี่ไงขึ้นฟ้าอุ้ยเขาโดดขึ้นฟ้าเหมือนกัน เฮ้ย สู้ได้อยู่คนเนี้ยแต่เลือดเราหายนะแปลกๆนะ เรา skill delay ปึ๊บ skill 2ต่อ แล้วก็ skill 3โดดขึ้นฟ้า นี่ไงแล้วก็ skill 4ต่อ combo คอมจอยสุดยอดรีจอยก็มาเอ้ยไม่ใช่ละ โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอ skill รีก่อน นี่อ่ะ คนเราโดน skill 3โดดขึ้นฟ้า นี่พอดีอยู่ในการคำนวณ แล้ว skill 2ต่อ โอ้ยโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วกัน วิ่งมาอย่างนี้ก็โดนสิใจร้อนใจร้อนเหรอนายอ่ะ ขอเตะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ไง หนีก่อนทุกคนเติมเลือดก่อน โอ้ยโอ้ยไม่ใช่เราสู้คนนู้นอยู่นายไม่ใช่ใจเย็น มีคนมา นายจะทำอะไรเรานายจะทำอะไรเรา นี่ไงเมื่อกี้เราได้ฝึกคอมโบมาแล้ว นายทำอะไรเราไม่ได้หรอก นี่ไง นายจะมาทำอะไรเราหรอ แล้วมันไม่มีต่อยธรรมดาหรอแบบแค่ต่อยเฉยๆเอ้าตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เขาสู้เราไม่ได้เขาหนีเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปกระโดดกลางวง วืบ โอ้ย โดนระเบิด ผมว่าที่ผมเล่นมานะอันนี้เล่นง่ายสุดละ เทพเจ้าลม เทพเจ้าลมนี้เล่นง่ายสุดละ แต่รู้สึกว่าเบาเหลือเกินทำไมคนอื่นเขาทำเราแรงจังเราแบบทำคนอื่นเบาเบา เออหลบ สนุกมากทุกคนลองเล่นดูอันนี้ต้องไปใกล้หรือเปล่าถึงจะต่อยได้ มันต่อยไม่ได้ทุกคนนะนี่ไงอ๋อ skill แรกเป็นการดึงเข้ามา ทำอะไรเจ้านินจา เราใช้ skill 3เพื่อล็อกเขาไว้ ล็อกเลยโอ้ยเขาหายตัวหนี ไปช่วยคนที่อ่อนแอดึงมานี่ แล้วก็ล็อกอ้าวล็อกไม่โดน งั้นก็ หมัดระเบิด วืบ หลบกันหลบกัน โอ้ย โหเขาเปิด ulti แล้ว Berserk อ๋อเหมือนเราต้องเล่นตัวเดียวเพื่อแบบว่าให้หลอด ulti เราเต็ม โอ้ย โอ้ยโอ้ย โห เดี๋ยวลองให้หลอด ulti เต็มเนาะเดี๋ยวใช้ให้ดู โอ้ยอย่าต่อยฉันสิ เดี๋ยวรอคิวฉัน reset ก่อน มานี่เลย โดนล็อก ถอย ถอยอึ๊บอึ๊บ เอ้ยบล็อกบล็อกบล็อกสิบล็อกโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเป็น combo เลย ยังไม่ลุกยังไม่ลุกโอ้ยไม่ลุกก็ตาย เรียบร้อย โอ้โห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  เกินไปเกินไปลูกพี่กระทืบขนาดนี้ ตายแล้วครับ ทุกคนผมได้ตีแล้วแต่ผมใกล้ตายแล้วเอื้อ กดตัวจี นี่ไงอันตีผมโคตรเท่ดูไปไง พายุหมุน เอ้ยแค่นี้เหรอ เฮ้ยเลือดรีด้วยเลือดเต็มด้วย แล้วนี่ท่าใหม่ โอ้ยไม่ไหว ตูมโอ้พาบินพาบิน นี่ นี่ นี่ไงจมดินไปเลย ดูทุกคนท่าใหม่ผม หายไปเลย เราปักจมดินไปเลยทุกคนเป็นไง โอเคครับทุกคนสำหรับ map The Strongest Battleground เป็นแมปที่นัวมากขณะที่ผมกำลังจะปิดคลิปด้านหลังนู้นเขาตีกันไม่พักเลย ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย